อ่าสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์รักษารถ นะครับ คาเดน เจลลี่นะครับ ก็คือเป็นรับเคลือบรับอะไรด้วยนะครับ ก็เอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่นี่ ของอยู่ไอ ประตูหลังนะ ประตูหลัง เฮ้ยอันนั้นไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ออก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่าเอาแค่นี้ ก็มี ถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมกรอง อ่ามีลูกน้องสองคนรับเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคลือบสีนะครับที่นี่เป็นบ้านรักรถครับ เคลือบสีใครสนใจมาที่นี่ได้ อันนี้ รับเคลือบนี่เท่าไหร่เนี่ย
อืม
ราคาเท่าไหร่บ้างเคลือบแก้วเท่าไหร่บ้างครับ
แก้วครับ คือแก้วครับ
อ่า ราคาเท่าไหร่บ้าง
เริ่มต้นสี่พันเก้า
สี่พันเก้าเป็นเคลือบแก้วทั้งระบบ รวมทั้งขัดด้วย
ครับด้วยครับ
ใช่ไหมอ๋อ
ทำความสะอาดภายในด้วย
อืม แล้วนอกเหนือจาก อันนี้มีอะไรบ้าง นอกเหนือจาก อันนี้ก็รับซ่อมด้วยไหมรับซ่อม
รับซ่อมเลย
รับซ่อมด้วย
บ้านแท็กรถแท็กซี่รับหมดครับ
แท็กซี่อ๋อแท็กซี่จากรถบ้านรับหมดเลยทุกอย่าง เออ เดี๋ยวนี้เป่ากรองอากาศให้ได้ไหม
ครับ
เออ เป่ากรองอากาศกรองแอร์พวกเนี้ยมีคิดเพิ่มไหมถ้าเป่าอากาศกรองอากาศ
ใช่ครับ
เออ อย่างน้อยเป่าให้หน่อย เพราะว่ามัน เละเออ อยู่ ซอยอนามัย งามเจริญ นะครับ เมื่อถึง สามแยกนะครับ ตรงมาเลยฮะ ไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ถ้าไปขวามือมันจะเป็นซอยสามสิบเอ็ดถ้ามาซ้ายมือมันจะเป็นซอยอย่างเงี้ยครับ จะเขียนว่าเคลือบเซรามิกครับ เคลือบเซรามิกนะครับ เคลือบเซรามิก เนี่ยฮะมันจะมีสองด้านเลยกันรอยด้วยนะครับ เริ่มที่ต้นที่สี่พันเก้า รถบ้านก็รับซ่อมรับ maintenance นะครับ อ่าน้ำมันเครื่องเองนะครับ ที่นี่กันเองไม่แพงมากนะครับ อ่า ทำงานดีนะครับ มันจะเหลือเท่าไหร่เนาะเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันหายไปครึ่งหนึ่ง ไม่รู้มันเหลือเท่าไหร่ แต่ดูช่วงล่างหน่อยสิ <laughs> ไม่ไม่เคย เคยดูเลยโอ้ โอ้ตรงไหนไปพ่นแล้วเนี่ยกันสนิมเละหมดแล้ว เละหมดแล้ว มันน้อยใช่ไหมพี่ใช่ไหม มันเหลือประมาณสองลิตร ได้ไหม
ไม่ได้ถ่ายมันมากใช่ไหมครับ
ฮะ ไม่ผมไม่ใช่ว่าไม่เคยถ่ายคือเขาไปถ่ายมารอบหนึ่งแล้ว
มันนานแล้วอ่ะมันดำ
เออแต่ ใช่ครับนานก็ตัวนี้ประมาณเจ็ดพันโลครับเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันบวกบวก ตัวนี้ก็เริ่มสนิมเริ่มไปแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่
เริ่มมาแล้วเพราะว่า
ต้องพ่นก่อน
พ่นเออที่นี่ไม่ได้รับพ่นใช่ไหม
พ่นของมันห้าครับ
สองพันห้ารวมเคลมไหม ประมาณรับประกันกี่ปี ที่นี่
เดี๋ยว วิ่งร่อนเข้ามาได้เลย ร่อนเข้ามาได้เลยครับ
ครับ
เข้ามาได้ตลอด
ก็คือไม่รับประกันกี่ปีประมาณก็คือเคลมเคลมนี่มีค่าเคลมไหม
ไม่มีไม่มี
อ๋อก็คือสองพันห้าก็คือจบเลย
จบเลย
จบทุกอย่าง ภายภายในกี่ปีครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหน่อย
มันกี่ปี
อ่ะต้องคุยกันก่อนครับเพราะว่าอย่างน้อยคนที่ในติดตามในช่องผมเขาจะได้มา
อ๋อ
มา service ที่นี่ด้วยอ่าเราก็แนะนำอู่ไปด้วยในตัว
พี่ลองร้อยพี่
<laughs>
ต้องคุยกับเจ้าของ
อันนี้เราก็เป็นลูกน้องเขาเฉยๆ
ใช่ใช่
อ๋อ
เรื่องคุยกับเจ้าของ
ตัวนี้มันต้องใส่ประมาณสี่ สี่จุดสามมั้ง สี่จุดสามมั้งเพราะว่า สี่จุดสองเออสี่จุดสองใช่ใช่ ถอดกรองด้วย เป่ากงเป่ากรองให้เรียบร้อยเจ้าของเขาไม่อยู่นอกวันนี้หรือไง โอ้อันนี้มันน่าจะไป ขูดหลายอย่างแล้วมัน <laughs> โดน โดนทั้งฟุตบงฟุตบาทเพียบ <laughs> คันเนี้ย โดนทุกอย่าง เออถ้าเป็นถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยที่นี่เท่าไหร่ถ้าเกิดเอาน้ำมันเครื่องเอาน้ำมันเกียร์มาเอง
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบเหมือนกัน อ๋อก็คือว่าไม่แพงมาก
ครับ
โอ้ผมไปถามที่อื่นมาโอ้โหสองร้อยสามร้อยตายแล้ว
ร้อยห้าสิบอย่างละร้อยห้าสิบ
แล้วไปอยู่ไปดูขนาดอู่ข้างในอ่ะเมื่อกี้ผมไปถาม
แต่ว่าถ้าน้ำมันเครื่องที่นี่ก็ ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งใช่ไหมค่าถ่าย
แต่น้ำมันเครื่องตอนนี้มันมีแต่ตัว สองร้อย
สั่งเคาะร้อยของยี่ห้ออะไร
พวกเชลโมตุน
เชล โมตุน สั่งเคาะร้อยนี่ก็เป็นพวกประมาณ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ประมาณนี้
ใช่ใช่ศูนย์ก็มี
ศูนย์ก็มีอ๋อศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็พวกของดีๆไปเลย
ใช่ ใช่
อ่าแล้วก็เป็นไอตัวไหนนะตัว
ของปตท
โอ้ไม่
ปตทแล้วก็ของโมตุน
เราไม่จับ ครับอืมมอตุนก็ประมาณเท่าไหร่จะถ้าซื้อน้ำมันเครื่องที่นี่
พัน ที่นี่มันน้ำมันเครื่องพันสามเก้าสิบ
พันสามเก้าสิบโอเค อันนี้ผมซื้อมาก็เป็น ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสังเคราะห์ธรรมดาไอ้สังเคราะห์กึ่งสังเคราะห์
นี่มันกึ่ง
กึ่งกึ่งสังเคราะห์ใช่อันนี้เจ็ดพันโล เจ็ดพันโล เราซื้อมาเองทั้งหมด อันนี้พอถ่ายเสร็จแล้วเราเราต้อง mark ด้วยไหม mark จุดได้ไหม mark ว่าเคยถ่ายเออต้องต้องถ่าย mark อ่าอันนี้อันนี้เป็นไม่ใช่กล่องแท้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกล่องแท้หน่อยสิเออนี่เบอร์นี้นะ จะได้จำรหัสไว้ได้ อันนี้เป็นกองที่เทียบ
ใช่
นี่ตัวเทียบ อันนี้ตัวแท้ ตัวแท้ ตัวตัวเทียบกับตัวแท้นี่ต่างกันเยอะเลยนะ
อะไรนะ
ดูสิ อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง เออ ที่นี่สองพันห้า มี mark ด้วยนะ อ่า mark อืม มี mark ให้ด้วย โอเค อืม ยังแน่นอยู่นะ ยังแน่นอยู่ อ่า ที่นี่เช็คความเรียบร้อยให้ ผมให้เป่ากองด้วยนะครับ อ่า ต้องมีการเอาออกนะ อันนี้เคลือบแก้วนี่ประมาณนานไหม ถ้าใช้เวลาเคลือบ
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง ก็คือมาตั้งแต่แปดโมงก็คือรับรถบ่ายสาม
ใช่
อ๋อ คือลูกค้าสามารถไปนอนตีพุงที่ไหนก็ได้ ไปนอนให้หมอนวดนวดก็ได้เนาะ
มีห้องนั่งรอลูกค้าก็จะรอที่เนี่ย
อ๋อ
มันมาไกลๆอ่ะ
มีห้องนั่งรอ
อ๋อ
มีกาแฟมีอะไร
ส่วนใหญ่ผมก็ก็อยู่ผมก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละแถวๆนี้แหละ
ส่วนมากลูกค้าไปไปถึงท่า
ครับ ก็เขาไม่มาไกลกันหรอกก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาก็หาร้าน เออยังรับล้างรถด้วยใช่ไหมที่นี่รับล้างไหม
มาไกลเหมือนกันนะ
ฮะ
ลูกค้าที่นี่มาไกลเหมือนกันนะ
ไกลก็เยอะครับที่เนี่ยมาต่างจังหวัดก็
อ๋อ
บางบัวทองนู่นนะ
มี บางทีก็สไลด์มา
อืม โอ้สไลด์มาเลย โอ้โห
ผมว่าจะสไลด์พวกรถแพงๆสไลด์มา
อืม
แรปใสก็มี
ถ้าเคลือบสีธรรมดานี่ยังเท่าไหร่เนี่ยถ้าเคลือบสี
ล้างสีรูปูนกับสี
อืม
ถ้าไซส์นี้ก็สี่ห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบก็คือทั้งล้างทั้งดูดทั้งเคลือบ สี่ร้อยห้าสิบ
ถ้าขัดเคลือบสีคันนี้อยู่พันห้า
อ่า พัน อันนี้คือขัดเคลือบใช่ไหม ขัดเคลือบ เออ ถ้าเป็นรอยลึกดิมันออกไหม
รอยลึกก็
โน่นโน่นโน่นนี่นี่ที่แต้มแต้มไหมเนี่ย
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกขีดขีดขูดๆเนี่ยออกไหมเนี่ยไอ้ขีดขีดขูดขูดนี่ออกไหม
จะออกจากพวกรอยริ้วแล้วก็รอยที่แบบไม่ไม่ลึกเท่าไหร่
รอยริ้วก็คือแบบแบบคล้ายๆกับขนแมวใช่ไหมประมาณขนแมว
ใช่
อืม อืม อ่ะสายเห็นนะสี่ชั่วโมง มันทำไมไม่ลงวะ มันไม่ลงล็อกของมัน จับให้ ที่นี่ทั้งเป่ากองด้วยทั้งอะไรด้วยเนาะที่นี่รับเป่าทุกอย่าง สายกิ้งเลยนะครับ ใครที่สนใจก็มาที่นี่ได้ นะครับบริการดี นะครับ เอาง่ายๆผมวิ่งหาร้านทุกร้านเลยนะไปหลายที่มาก ไปประมาณสี่ที่ จนมาเจอร้านสุดท้ายเนี่ย ต้องใส่เพิ่มอีกไหมเพราะว่าตัวนี้น้ำมันเครื่องมันเลอะมันมันค่อนข้างพร่อง
เพิ่มไหม
ปกติเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้รวมกองมัน สี่จุดสอง ไง ตามสเปคที่เขาเขียนไว้ สี่จุดสอง
มันต้องเข้ากอง
อืม ประมาณ สี่จุดสี่จุดสี่ เออถอดกรองแอร์เป่าให้หน่อยได้ไหม กรองแอร์ อ่ะ แล้วล้างล้างห้องเครื่องเท่าไหร่เนี่ยล้างห้องเครื่อง สองร้อยเหรอ อืม อ่า
กิโลใช่ไหมครับ
อ่ะ
ใบกิโลมีไหม
มีครับนี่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  มีมีอยู่ อ่ะจ่ายสดเลย ไมล์กิโลมันสองแสนหน่อย
อะไรนะ
สองแสนหน่อย
สองแสนประมาณสองสองเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะกดทิปดู เราจะให้เป่ากรองแอร์ให้หน่อยหนึ่งเป่าเป่าได้ไหมกรองแอร์
ข้างในเหรอ
ใช่ครับ ให้เป่ากรองแอร์ให้หน่อย อ่า อ่านะครับก็เสร็จสิ้นการถ่ายที่นี่นะครับ ก็ใครสนใจก็มาได้นะครับบ้านรักรถครับ นะครับศูนย์ดูแลรักษารถครบวงจรก็จะมีทั้งล้างอัดฉีดด้วย ทั้งอะไรด้วยนะครับล้างอัดฉีดก็นู่นนะทำความสะอาดเยี่ยมเลยอันนี้ซัก อันนี้ซักผมด้วยใช่ไหมซักผมซักอะไรด้วย ใช่ไหม ซักผมด้วย
ครับ ตักตักผม
ซักผมนี้เท่าไหร่เริ่มต้น
ตักผมอยู่ที่สองพัน
สองพันอันนี้คืออ่าถ้าเป็นอย่าง revo ผมเนี่ยแคปเท่าไหร่
ส้มอ่ะ
อ่าใช่
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันคือสองพันหมดอันนี้ก็สองพัน อ๋อโอเค เก็บแต่น้ำมันเครื่องไป เก็บน้ำมันเครื่องไป หมดละเหลือตัวนี้ตัวเดียว อ่ะเดี๋ยว คิดตังค์ นี่นะครับครบวงจรนะครับครบวงจรเคลียร์เงินเรียบร้อย นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องร้อยห้าสิบบาทถ่าย เอ่อถ้าถ่ายน้ำมันเบรกที่นี่เท่าไหร่
แต่น้ำมันเบรก
ครับผม
แต่น้ำมันเบรกเข้าหมดเข้าหมดคิดแค่นั้น
เท่าไหร่นะ
เข้ากันหมดครับ
เท่ากันหมดก็คือร้อยห้าสิบเหมือนกันอ๋อ โอเคนะครับ อ่ะเก็บตัวนี้ไปก็พอละ เรียบร้อยแล้วเนาะครับขอบคุณมากครับเออร้านนี้บริการดีแนะนำ เอฟ ซี ก่อน แนะนำ เอฟ ซี มานะครับที่นี่รับซ่อมทุกอย่าง อ่าน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันคลัตช์รถแท็กซงแท็กซี่นะครับค่าเปลี่ยนเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผม set trip ให้ก่อนนะครับ อ่า เลขไมล์ต่อไปก็ สองเก้านะครับ อ่าเดี๋ยวผม set trip อ่าตัว นี้ไม่ให้นะครับ trip B นะครับ พันสี่อ่ะพันสี่นะ trip B อ่ะ trip A เป็นทริปน้ำมัน ที่นี่ก็โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวลืมของครับ เคลื่อนรถไปก่อนนะครับ วอร์มเครื่องไว้ประมาณเจ็ดนาทีนะครับโดยประมาณ ครับประมาณก็คือประมาณเจ็ดนาที อ่ะ จะถ่ายหน้าร้านให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ใครสนใจติดต่อได้นะครับที่นี่ บ้านรักรถครับ อยู่ ทางมาพระรามสองนะครับสำหรับคน เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆพระรามสองมาได้เลยนะครับ อ่าพระรามสองตรงนี้ กล่องแอร์ทุกอย่างปรับให้เรียบร้อยนะครับ สั่งได้ครับที่นี่ครับ อ่าถ้ามาจาก ฝั่ง ถ้าข้ามซอยเจ็ดนะครับตามเลียบโรงเรียนวัดท่าข้ามมาเรื่อยๆนะครับวัดท่าข้ามมาเรื่อยๆก็จะเจอนะครับนี่เดี๋ยวผมหาจุดหมัก หมุดหลักให้นะครับก็คือจุดนี้ฮะ ร้านธรรมรัตน์ครับตรงข้ามกับร้านธรรมรัตน์ดีไซน์นะครับ นะร้านธรรมรัตน์ดีไซน์นะครับ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ครับเอา มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็ได้นะครับตรงนี้ก็สามก็มันจะเป็นจุดหลักพอเลยเลยมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับก็จะเจอร้านธรรมรัตน์ดีไซน์ อยู่ตรงข้ามกับร้านธรรมรัตน์ดีไซน์นะครับที่นี่นะครับรับ เคลือบแก้วนะครับรับซ่อมรับซักพรม นะครับซักพรมก็เริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะครับ ก็สมควรก็ราคานี้แหละฮะประมาณนี้ ตรงไปก็จะเป็นอ่า อนามัยงามเจริญที่สามสิบเอ็ดนะครับ อนามัยงามเจริญสามสิบเอ็ด ก็ถือว่าเนี่ย ราคาไม่แพงครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกมากนะครับ ใครที่สนใจก็มาที่นี่ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ผม test ศูนย์ถึงอ่าแปดสิบ ร้อยยี่อยู่นะครับแต่ยังไม่มีเวลาตัดคลิปลงนะครับ ก็เดี๋ยว เอฟ ซี รอนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะแนะนำนะครับสำหรับ อีกร้านหนึ่งนะครับอีกร้านหนึ่ง ถ้ากรณีที่อ่า มานะครับ ก็จะเป็นช่องของ อีกช่องช่องผมนี่แหละ เออ ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งครับ พอดีวันนี้ช่างไม่อยู่ก็เลยต้องมาถ่ายร้านนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ